Thailand and Myanmar. Let's give it up for Yi Yin Niang from Myanmar.
เปิดหัวก็ด้วย Muay Thai Super Champ ครับ ไทยกับเพื่อนบ้านครับบ้านใกล้เรือนเคียงไม่ใกล้ไม่ไกลครับ
At
ยียินเนืองครับ
of age with a record of 14 wins.
นักสู้เมียนมาที่ย้ายมาอยู่ราชบุรีครับ
มวยจอมอึดนะครับสำหรับนักชกคนนี้ร่างกายสุดแกร่ง
จากส. ศิลาชัยครับ
บุกตะลุย
วัยเพียง19 ปีเท่านั้นครับ
ไม่มีหมดครับ
นี่ครับไอ้หนูชาวเมียนมาครับยียินเนืองครับ
และสำหรับตอนนี้นะครับ ขอต้อนรับขุนพลไทยแคมป์ภูเก็ตจากภูเก็ต
แล้วมาดูว่าไอ้หนูดาวรุ่งจากจังหวัดภูเก็ตครับมาแรงเหลือเกินครับรายนี้ ขุนพลไทยแคมป์ภูเก็ต
ขุนพล at 16 years of age with a record of 35 fights and 25 wins
วัยเพียงแค่16 ปีนะครับแต่ว่าเก่งเกินตัวครับ
ดาวรุ่งพันลุยครับใจสู้เกินพิกัด
จับตาดูให้ดีเลยครับ
แข้งซ้ายจัดจ้าน เตะหนักทุกดอกครับสำหรับนักชกคนนี้ขุนพลไทยแคมป์ภูเก็ต
โอ้หน้าตาละอ่อนทั้งคู่ครับเป็นวัย teenage ครับขุนพล16ยีเนือง19ครับส่วนสูงนี่ขุนพลทะลุไป174แล้วครับต่างกัน9เซนติเมตรครับ ดู กูขายาวจริงครับขุนพลครับ อายุแค่16ปีเองนะครับเนี่ย
แต่อย่างที่เรียนไปครับฝีมือนี่เกินตัวครับวันนี้มาเจอกับจอมอึดจากเมียนมาครับยียินเนือง
ก็สู้ด้วยแข้งเหมือนกันครับยียินเนืองครับ โอ้ถีบกระเด็นเลยครับขุนพล
โอ้ฟันล่างนะครับยียินเนือง
แม่ยียินเนืองนี่เป็นประเภทมวยไร้ตำราอีกคนนึงครับนึกจะออกอะไรก็ออกครับ เพราะฉะนั้นขุนพลต้องจับจังหวะดีๆครับดูครับ แกสับล่างแล้วก็เหวี่ยงหมัดขึ้นบนเลยครับยียินเนือง
ประเภทสาวได้สาวเอาแล้วครับ ไม่ตกใจครับขุนพล
นิ่งครับเด็กคนนี้ครับดูครับแข้งซ้ายดีดไปเรื่อยครับ
โอ้ห่อไหลเดินเข้าหาเลยครับยียินเนือง
<laughs>
กาจะตกนะครับยียินเนืองครับไม่งั้นนี่ซ้ายพาดก้านคอได้ง่ายเลย
นี่ครับดูจังหวะ พยายาม <laughs> จะกวาดล่างครับขุนพลก็เตะคืนครับ แล้วเป็นมวยซ้ายกับขวาครับเพราะฉะนั้น ถ้าหลุดถ้าหลวมนี่ โดนลงโทษแน่นอนครับ นี่ครับมาเป็นชุดครับหมัด1 2 3แล้วก็ตามด้วยแข้งซ้ายครับขุนพล
ต่อยดีมีจินตนาการเลยครับขุนพล ในขณะที่ยียินเนืองนี่ก็สู้สุดใจครับ
หน้านี่ใสกิ๊กทั้งคู่ครับ <laughs> โอ้ถ้ามายืนแลกแข้งกันนี่น่าจะเสร็จขุนพลแล้วครับยาวกว่าครับ ยีเนืองต้องเข้าให้ถึงตัวครับ
เตะซ้ายต่อยซ้ายครับ โอ้แข้งขายาวจริงๆครับขุนพล
โอ้โหดูครับแกเตะเบิ้ลได้ด้วยครับ แม่ก็ เตือนนิดหน่อยครับยียินเนืองถอยมากไปนิดครับ มันก็ต้องถอยแล้วครับพอโดนถีบยันไปขนาดนี้ครับ
ช่วงของขุนพลนี่ยาวกว่านะครับอ้าวโอ้โหเจอเข่าเข้าไปครับ ต้องเปิดตัวสู้นะครับยียินเนือง
โอ้อยู่ใกล้ๆแกก็เตะได้ครับขุนพล
โอ้โหกินซ้ายไปไม่รู้กี่แข้งเลยครับวันนี้ยียินเนืองครับ
โอ้แต่จะท้อไม่ได้ครับ เดินยักไหล่เข้ามาครับโยกหัวเข้ามาครับ เตะคืนครับยีเนือง โอ้ขุนพลนิ่งจริงครับ
ยิ่งเดินก็ยิ่งโดนเลยครับยียินเนืองครับเข้าไม่ติดครับ ต้องฝ่าดงแข้งดงถีบเข้ามา ผ่านยกแรกครับชะงักด้วยกันทั้งคู่
ก็เป็นสงครามแข้งย่อยๆครับในยกที่1ครับดูภาพช้าครับ นี่ครับแข้งซ้ายของขุนพลครับ โอ้ ขณะที่ยีเนืองนี่พยายาม ออกแข้งแล้วก็ตามด้วยหมัดครับแต่ยังไม่เข้าโฟกัสครับ ยังเหวี่ยงหมัดกว้างไปหน่อยครับยีเนือง แล้วดู
โอ้พยายามเดินต่อยครับยียินเนือง
โอ้อยู่ใกล้ๆนะครับขุนพลแกก็ดีดแข้งขึ้นมาดื้อๆครับโอ้ ขายาวๆงี้นี่แหมแกเตะได้ทุกจังหวะจริงๆครับ
ยกที่2ครับ ยังคงเป็นขุนพลนะครับที่ได้เปรียบเรื่องของรูปร่างช่วงชกและก็เดินเข้าใส่อ้าวเจอเหมือนกันครับ
โอ้ทำได้ดีครับยีเนืองชุดนี้ครับโอ้โหโดนหมัดซ้ายครับกระเด็นเลยครับ โอ้โห โอ้กัดฟันกรอดกรอดครับยีเนือง โดนอีกแล้วครับ
ก้มมารับแข้งซ้าย
วงในยังไงครับ ตีกันไม่ได้ก็ต้องแยกครับ โอ
โอ้แข้งซ้ายขยับเร็วจริงๆครับ
้ย
โอ้โห
โอ้โห เต็มปากเต็มคำครับเข่าซ้ายของขุนพล
เป็นคนอื่นน่าจะกองแล้วล่ะครับแต่นี้เป็นยียินเนืองครับต้องกัดฟันอย่างเดียวครับ ขยับไปครับวางแข้งซ้ายอีกแล้วจะแก้ยังไงครับยียินเนือง
ก็ยังเนี่ยครับ ดูหลักๆลอยๆครับยีเนืองครับ เวียงไปเวียงมาดูครับแม่เกือบครับเกือบไป เกือบโดนก้านคอครับ
พยายามเดินไล่ต่อยเลยครับแต่ว่าหมัดมันยังไม่ถึงแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งฟันยางมัน
<laughs> ขอเวลาหน่อยครับ ไม่เข้าที่ครับอ่ะเข้าที่แล้วครับมาต่อครับยีเนืองทีบ เตะโอ้โหขุนพลก็เตะคืนด้วยซ้ายครับ ถีบกระเด็นแล้วครับ โอ้
มันไม่รู้จะหลบไปไหนครับแข้งซ้ายจะดึงยังไงมัน
แล้วแกก็หันขวารับซะด้วยครับขุนพลก็ต้องเตะครับ
หันล่างมาครับแต่ว่าไม่สะเทือนครับขุนพลครับโอ้โหยังคงเดินกระหน่ำครับ
แกจะทำอะไรของแกครับอยู่ๆก็ยื่นนวมมาครับจีเนือง สารพัดการคาดเดาจริงๆครับ
แต่ก็เป็นมวยที่สู้สนุกเลยครับไม่เคยยอมแพ้ครับยียินเนือง
กรรมการบอกว่าให้ออกอาวุธครับ
ถ้าไม่ต้องแล้วครับขออาวุธครับยียินเนือง เจอซ้ายอีกแล้ว ทำอะไรไม่ถนัดนะครับยียินเนืองเข้าใจเลยครับ เจอกับมวยสูงยาวจุกจิกแบบนี้เอ้าได้หมัดขวาหมัดหนึ่ง เติมไฟในซวงให้มันคุกรุ่นขึ้นมาครับ
ซ้าย slow life จริงๆครับขุนพลครับไปได้เรื่อยๆครับโอ้ยมีกระตุกหมัดซ้ายนะครับ แล้วก็ตามด้วยแข้งซ้ายครับโอ้ซ้ายทั้งแถบอีกคนนึงครับ ผ่าน2ยกไปครับ โอ้ รับแข้งซ้ายของขุนพลไปนี่อ่วมอรไทยเลยครับยียินเนืองครับ ดูภาพช้าครับนี่ครับ ซ้ายลำตัวซ้ายขึ้นบนครับ ถีบซ้ายครับ แม่แกเหวี่ยงหมัดมั่วไปหน่อยครับ
โอ้โหนี่เตะจอนี่ขุนพลไม่สะเทือนเลยครับ ทิ้งการครับโอ้โหหวดซ้ายอย่างเดียวครับตูมตูมตูม ยกสุดท้ายครับมีเท่าไหร่ต้องใส่ให้หมดเลยครับยียินเนืองครับ
เราต้องดูครับว่าขุนพลครับ จะมาชกในทรงไหนครับ
ก็ออกซ้ายเรื่อยๆครับ รักษาระยะห่างให้มันอยู่ในระยะแข้ง
โดนถีบยันออกไปครับ
แม่จะทำใจยอมรับสภาพหรือเปล่าครับยียินเนือง
แม่
ต้องเสี่ยงเลยครับ
พยายามจะกวาดครับ โอ้ยโดนแข้งซ้ายเข้าไปครับ ถีบไว้
ออกซ้ายได้เนียนตาจริงๆครับขุนพล ยืนใกล้ยืนไกลนี่เตะได้ตลอด อ้าวแหม่มีถีบได้ครับยีเนือง
อ่ะสู้ครับยังสู้อยู่ครับ นี่คือข้อดีของแกครับ ไม่มียอมครับยียินเนืองไม่มีทิ้งตัวครับ โอ้กระโดดเข่าลอยครับแม่ไม่โดนครับ ถีบซ้ายครับ เดินเข้าไปครับขุนพลวัดระยะอยู่ครับ
โอ้โหเข่าลอยครับต้องขอดเลยครับยียินเนือง ก็โชว์ของโชว์ศิลปะแล้วครับ หันล่างอีก ขุนพลก็แหม่มียักคิ้วให้นะครับยิ้มให้อีก
<laughs> พอถึงตัวแกรีบรวบเลยครับยียินเนืองครับกันไว้ก่อนครับ โอ้โหตอนนี้โดนแข้งซ้ายกระเด็นอีกแล้วครับ
โอ้ยต่อยขวาได้หมัดหนึ่งครับ
อ่ะ มาพยักหน้าครับขุนพล
ได้ลุ้นได้เสียวเลยครับ ขอแบบนี้อีกสักครั้งสองครั้ง ให้ใจมันชุ่มชื่นหน่อยครับ โอ้โหไปรับเข่าอีกแล้ว รัดใต้ปีกนี้ทำอะไรไม่ได้ครับกรรมการต้องแยกออกมา
<laughs> กรรมการก็พยายามกระตุ้นครับ ให้ออกอาวุธครับแต่ยียินเนืองก็บอกไม่รู้จะออกยังไงละจาน <laughs> ขุนพลก็รักษาระยะห่างครับดึงจังหวะไว้ครับ หมัดมาเหมือนกันครับโอ้ย
โอ้โห แทงลูกนี้ครับแม่เสียวสันหลังวาบเลย
ลัดตีไหมก็เหมือนจะ ผ่อนแล้วครับยอดขุนพล
ต่อยซ้ายเข้าไปครับ
แหมแกก็จ้องจะขว้างหมัดอย่างเดียวครับยียินเนืองโอ้โหกระตุกตีลูกนี้ครับ โอ้หน้าขมำเลยครับ ก้มหน้าก้มตาเดินต่อไปครับยียินเนือง
โอ้โหโดนถีบไปแล้วครับเสียจังหวะหมดเลยครับ ขุนพลตอนนี้ก็ออกซ้ายออกขวาแล้ว จะเข้าไปยังไงครับเข้าไปก็โดนถีบครับหมดยกสุดท้าย แหมยิ้มเลยครับยิ้มมุมปากเลยครับขุนพล
ดูภาพช้าครับนี่ครับ กระโดดเข่าลอยครับขุนพลครับแม่ นี่ดันไปแล้วก็กระโดดเข่าลอยอีกทีครับโดนนะครับลูกนี้ยีนเนืองครับ โอ้โดนหมัดของยีนเนืองครับ <laughs> ถึงกับพยักหน้าแล้วขุนพล นี่เป็นแข้งขวาแข้งซ้ายของยีนเนืองครับ
ซัดกันแหลก 3 ยกเต็ม ๆ นะครับ And after three rounds of excitement, your winner goes to The red corner.
แล้วก็เป็นขุนพลไทยแคมป์ภูเก็ตครับไอ้หนูซ้ายจัดจ้านจากภูเก็ตครับคว้าชัยไปได้